สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอOTOPของบ้านนะครับ เป็นหน่อไม้ปี๊บนะครับ หน่อไม้ปี๊บจะสามารถเก็บไว้ได้เป็นปีๆเลยนะครับ เรามาดูกรรมวิธีการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกจะเป็นการต้มหน่อไม้ไว้นะครับ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้หน่อไม้ของเราสุกนะครับ พอหน่อไม้สุกแล้วเราก็เอายัดใส่ปี๊บเลยนะครับ
แล้วพอเอาหน่อไม้ใส่ปี๊บเสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นต้มไว้อีก 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วพอเราต้มได้ประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วเราก็จะเอาลงมาเพื่อปิดฝาปี๊บไม่ให้สิ่งแปลกปลอมลงไปนะครับ และนี่ก็ปี๊บที่อัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นหน่อไม้อัดปี๊บนะครับผม
พวกพ่อค้าแม่ค้าตามร้านอาหารอีสานจะชอบสั่งกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม